วันนี้พามาดูกิจกรรมของญาติโยมพี่น้องชาวบ้านชาวพุทธบ้านเรา เวลามาจังหันนี่มาทำอะไรบ้าง หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วก็จะพากันเข้ามาในศาลา เมื่อพร้อมเพรียงกันเรียบร้อยก็จะ พากันสวดมนต์ไหว้พระบูชาพระรัตนตรัย และก็จะร่วมกันสมาทานศีล อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะคุณย่าคุณยายทั้งหลายที่เข้ามา ทำบุญที่วัด เป็นประจำก็จะทำปฏิบัติอยู่อย่างนี้แม้ว่าในช่วงการระบาดของโควิดนะคุณย่าคุณยายทั้งหลายญาติโยมทุกท่านก็ไม่ได้ทิ้ง วัดวาพระศาสนาก็ยังให้ความอุปถัมภ์บำรุงอยู่เป็นประจำ ก็ดูบรรยากาศ ในการ สวดมนต์ไหว้พระบูชาพระรัตนตรัยที่ญาติโยมทั้งหลายได้ สวดมนต์ไหว้พระกันอย่างคล่องแคล่ว
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลังจากกล่าวคำอาราธนาศีลเรียบร้อยแล้ว ที่วัดแห่งนี้โดยเฉพาะที่วัดบูรพาบ้านโพนงาม สามเณรก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันให้ศีลญาติโยมเป็นการฝึก ให้มีความกล้าให้รู้จักการปฏิบัติหน้าที่
พุท ธังสรณังคัจฉามิ
ได้อย่างถูกต้อง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ก็จะมีการหมุนเวียนกันไปตั้งแต่เณรน้อยไปหาเณรใหญ่จนกระทั่งพระพระ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สงฆ์ สำหรับพระสงฆ์ก็จะได้ให้ศีลในวันพระ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ญาติโยมก็จะตั้งใจกันรับศีล
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ด้วยความตั้งอกตั้งใจด้วยความศรัทธา
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคะติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อาโหพุทโธ คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่
อันนี้ก็เป็นภัตตาหารที่ญาติโยมนำมาถวายเป็นประจำทุกวันทุกวันมากบ้างน้อยบ้าง นะตามกำลังศรัทธาของญาติโยมที่นำมาถวาย หลังจากถวายแล้วก็จะมีการกล่าวคำถวายทานก่อนก่อนที่จะ ประเคนให้กับ พระสงฆ์สามเณร ออกมาตักอาหาร ที่วัดบูรพาแห่งนี้ก็จะตักอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะ ฉันใครฉันเราตักใครตักเราไม่ได้มีการฉันเป็นสำรับเพื่อความสะดวกในสถานการณ์โควิด และก็ประหยัดด้วย
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสิ้นทุกข์และมรรคผลนิพพาน
นี่ก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญ ซึ่งชาวพุทธพ่อออกไม่ออกบ้านเราประจัดปฏิบัติเป็นประจำซึ่งจะสามารถกล่าว คำถวายทานเช่นนี้ได้ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนอบรม ว่าอยู่เป็นประจำทุกวันทุกวันเป็นกิจกรรมที่น่าศรัทธาเลื่อมใสและควรปฏิบัติให้เกิดประโยชน์เป็นประจำทุกวันทุกวัน
ขอจงได้อนุโมทนา โดยทั่วกันเทอญ
สาธุ